เราอยู่กันที่วัดปิดผลิวนารามอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับผม
หนูขออีกหน่อยนี่คนขับรถลูก
ได้ครับผม ถือว่าเรามาร่วมบุญด้วยกันครับวันนี้ สุขทั้งผู้ให้นะครับ อิ่มทั้งผู้รับ จัดเต็มเลยครับวันนี้ โอ้โห นี่เข้มข้นมากๆ น้ำยากะทิ โอ้สีสันน่าทาน
อ้าวพี่ปูเองเหรอ จ้าข้างล่างไงเขาจะใส่ถุงไว้ให้
ครับผม อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญครับวันนี้
อ๋อ
<laughs> ครับ ครับไม่ได้ขายครับผมลงทานครับนี่ครับไหว้หลวงพ่อทันใจครับ โอ้วิวจุดสูงสุดของวัดครับผม นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งโอ้สวยงามมาก สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดปิดผลิวนารามอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับผมวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีๆนะครับ พาพี่ๆน้องๆทุกคนมาทำบุญลงทานด้วยกันครับ วัดปิปผลิวนารามนะครับ สถานที่ตั้งจะอยู่บนภูเขานะครับ ปกคลุมไปด้วยเมฆไม้ธรรมชาติต่างๆ โดยล้อมนะครับ มีจุดชมวิวบนยอดเขานะครับ มีสถานที่สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ รูปหล่อหลวงปู่กัสสมุนีนะครับผม ศาลเจ้าแม่จำปาสุนทรีนะครับผม โลหะปราสาทอุโบสถนะครับ หลวงพ่อทันใจและก็พระพุทธเมตตานะครับ เป็นของสิริมงคลที่ทุกคนมากราบไหว้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกันแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่จุดลงทานกันครับผม สำหรับวันนี้นะครับ โอ้ทั้ง ของคาวของหวานแล้วก็น้ำดื่มนะครับ ผมเราจัดกันมาเต็มที่ครับวันนี้ นะครับ ขนมเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ มีน้ำยาขนมจีนนะครับผม ใครมาทำบุญก็ มาอิ่มท้องด้วยกันครับวันนี้ น้ำเปล่าด้านนู้นเลยนะครับ เราจะแจกให้หมดนะครับ ถ้าไม่หมดเราไม่กลับบ้านนะครับวันนี้ ขนมโดนัทหยิบได้เลยครับ ครับ น้ำเป๊ปซี่ก็หยิบได้เลย ขนมจีนได้เลยครับ น้ำยาไม่พอตักเพิ่มได้นะครับ ครับ ทีมงานของเรา ตั้งใจมาให้ด้วยใจครับ วันนี้อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนอิ่มท้องครับ มาอิ่มบุญด้วยกันครับ วันนี้เราตั้งใจ ทำกันมาครับ น้ำยาเข้มข้นมากเลย มีน้ำยากะทิแล้วก็แกงเขียวหวานครับวันนี้ ใครไม่พอตักเพิ่มได้นะครับ ขนมจีนอร่อยๆครับผม เต็มที่ครับวันนี้ ไม่พอเบิ้ลได้
ถือที่เล่าเลย
น้ำ
โดนัทฝั่งนู้นนะครับหยิบได้เลยครับผม
เอาขนมจีนรวมกันอันเดียว
แจกฟรีนะครับวันนี้ใครมาก่อนอิ่มก่อนนะครับผมใครมาช้าอิ่มทีหลังนะครับผมอิ่มกันทุกคนครับวันนี้ หยิบได้เยอะๆเลยครับ
หยิบข้างล่าง
ครับ
ข้างล่างตามชุด
เขาไม่มี
เอาแบบนี้ไปเลยนะ
ได้เลยครับ
แล้วก็น้ำ
แล้วก็อันนี้ใส่ถุงไหมครับ หรือว่าแบ่งถุงไปก็ได้
ใส่ถุงแบ่งถุงไอ้น้ำแบ่งถุง
ครับ
มันลงยาก
เรามีถุงเยอะไหม
<laughs> เอานี้ มันข้างล่างไงข้างล่าง
ครับได้ครับผม
เขาไปบอกว่า
ครับขนมก็ใส่ถุงหยิบได้เลยครับขนม
เอาใส่ตะกร้าลงไปเลยไหม นั่นแหละแล้วก็
น้ำหยิบได้เลยครับ
น้ำยาเดียวกันเหรอ
ชอบสีไหนหยิบได้เลยครับมีน้ำเปล่าน้ำส้มนะครับน้ำเป๊ปซี่หยิบได้เลยครับ
จ้ะจ้ะ
นี่ครับโอ้โหน้ำยาของเรา แกงกะทิครับ นี่ครับสีสัน
ตัวนี้แหละ
แล้วก็นี่เป็นแกงเขียวหวานครับ เราช่วยกันทำครับร่วมมือร่วมใจกันมาเพื่อพี่เพื่อน้องให้ได้กินอร่อยครับวันนี้
โอ้ยอยากไปด้วย
<laughs> ไม่ต้องแย่งนะครับ ใจเย็นครับ นี่ครับ โอ้จัดมาแบบเข้มข้น
หนูขออีกหน่อยอันนี้คนขับรถได้
ได้ครับผม ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเอาน้ำจีนอันเดียวพอ อันเดียวพอให้คนขับรถ
นี่ใส่ถุงหน่อย
พอนะ
นี่ทานบ้านนะครับ ครับผม ทานเยอะได้บุญเยอะครับ <laughs> ทานช่วยๆกันครับผม
ไม่เหลือไม่เอา
เอาไปเผื่อกันไง
ครับผมได้เลยครับ
มีกี่คนเราก็เอาไปเท่านั้นแหละ
ครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลย
เออ เอารวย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 
ครับเฮงๆรวยๆครับ เดี๋ยวมาช้าหมดนะครับ <laughs> หยิบได้เลยครับ
เออ
ทานมากรวยมากนะครับ ทานน้อยก็รวยเหมือนกันครับ
เอาป้าแดงเราแหละ
อันนี้ขอหน่อยจะกินตรงเนี้ย
ยายขอหน่อยนะ
ครับได้เลยครับผมหยิบได้เลย
ยายอยากมีน้ำ
ตรงเนี้ย
น้ำขนมจีนขนมหยิบได้เลยนะครับ
สามขวด
ครับทีมงานของเรา ตั้งใจมาให้ด้วยใจครับวันนี้อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนอิ่มท้องครับ ขนมจีนอร่อยๆครับผม เต็มที่ครับวันนี้ ไม่พอเบิ้ลได้ โดนัทฝั่งนู้นนะครับหยิบได้เลยครับผม ถือว่าเรามาร่วมบุญด้วยกันครับวันนี้ สุขทั้งผู้ให้นะครับ อิ่มทั้งผู้รับ จัดเต็มเลยครับวันนี้ โอ้โห เข้มข้น นะครับ น้ำยาไม่พอขอเพิ่มได้นะครับ
อ้าวพี่ปูเองเหรอนึกว่าใคร
จ้าข้างล่างไง
เขาจะใส่ถุงไว้ให้เอกมันชุดหนึ่งของหนูเอาของพี่เอาราดเลยก็แกงของหวาน
5-6 คน แม่ขอน้ำ
ครับ หยิบได้เลยครับผม
เพราะว่า
ตักได้เลยครับเติมเพิ่มได้ครับผม
เอาไปว้ายได้มันอยากไปด้วย
อ๋อ
<laughs> หยิบได้เลยครับ <laughs> สงสัยอยากไปด้วย
คุณไม่กินขนมคุณเอาขนมไม่ไปเผื่อใครนะ
เอาเขียวหวานไก่ก็ได้
<laughs>
แต่นี่น่าอร่อย
ขนม
ขนมน้ำหยิบได้เลยนะครับ
โอ้น่าสงสาร
ครับ
มีถุงไหม
อันนี้ขออีกถุงได้ไหม
อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญครับวันนี้
อ๋อเป็นขนม
<laughs> ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ภาพแข็งแรงนะคะขอให้
อ๋อเขาแจกเขาไม่ได้ขาย
ครับไม่ได้ขายครับผมลงทานครับ
ร่ำรวย
หยิบได้เลยครับ
เอาไป เอาไปกินที่ร้านกาแฟได้
ได้หมดครับผม
เขาแจกป้า
น้องเอาแกงเขียวหวานใส่ถุง
เอาอะไร ระหว่างนม
ทานเยอะได้บุญเยอะครับ
ใช่ไหม
<laughs> ครับผม หยิบได้เลยครับ
เขาทำทาน
หวานกับขนมจีนไม่ต้องเยอะเลยทานค่ะ
ทำโรงทาน
ครับ หยิบได้เลยครับ อันนี้ก็ได้ครับ
ป้าน้ำยาไหน
นั่นค่ะพี่ปูได้ขนมไปยัง
นี่เหรอ อันนี้หรือนี่
หยิบได้เลยนะครับ
อ้าวไปแหกจะไม่เบื่อเอกด้วย
เอาใส่นี่ อันนี้ถ้วยหนึ่ง
ขนมจีนขนมหยิบได้เลยนะครับ
แต่ ป้ามันเป็นไก่นะมันไม่ใช่เป็นชิ้น
พี่ปูนี่ของลูก
ตักแล้วไก่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาแล้วป้าเอานี่
นี่ก็ได้ครับ
ของพี่เอาใส่ถุงนี่
พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็เอานี่ถ้วยหนึ่ง
กว่าจะได้กินก็อืดพอดีอ่ะ
ป้ารับอันนู้น
เอาไปเผื่อ
ป้ารับขอบคุณนะคะ
จ้า ค่ะ
คุณแค่ใช่ไหม
ครับเพิ่งแก้ครับ
ป้าเอาป่ะน้ำอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขนมจีนก็ทานได้นะครับ ผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับผม โอ้โห ของที่เรานำมาแจกก็หมดแล้วนะครับผม มีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับครับ อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับวันนี้ โอ้โห ดูภาพบรรยากาศมีความสุขมากๆครับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนได้รับบุญร่วมกันนะครับผม เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ